Good morning, welcome to Vlogmas ของ H&M จะมีเป็นเหมือนชุดซับในมา ยากเลยเนี่ยแหละเวลาไม่ได้เตรียมชุดไว้นะคะ
นะคะ เพราะว่าเขาใส่ส้นสูง ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้แตนมีงานที่จะต้องไปที่สยามสแควร์วันเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะจากเกาหลีหรืออะไรนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปที่เอิบเพราะว่าเขามีเปิดตัว Holiday Collection นะคะ ที่เกสรพลาซ่าสำหรับธีมวันนี้นะคะเป็นสีขาว จริงๆธีมสีขาวเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด เพราะว่าเรามีชุดสีขาวเยอะ แต่ว่าใส่ไปใส่มาก็คือซ้ำไปซ้ำมา ก็เลยตอนนี้คิดหนักว่าเราจะใส่ชุดอะไรดีนะคะ แล้วก็เรามีเวลาเตรียมตัวไม่มากเท่าไหร่ อันนี้คือแตนแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้มีการใช้รองพื้นนะคะ ของเอสเต้คือรองพื้นของแตนแตนจะชอบมากเลยก็คือของเอสเต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ที่เป็นรองพื้นขวดหรือว่าเป็นตัว cushion อันนี้คือ the best มาก ใครถามว่าใช้รองพื้นอะไรก็คือเอสเต้หลายคนบอกว่ามันหนาแบบ Double Wear มันหนาอะไรเงี้ย แต่สำหรับแตนนะคือแตนใช้ทีละน้อยแล้วก็ใช้กับฟองน้ำมันไม่หนาแต่ว่ามันให้ผิวสวยแล้วก็ให้ผิวแบบ สวยมากๆอ่ะส่วนของตัว cushion เนี่ยผิวก็จะดูวาวมากๆ ส่วนตัวของรองพื้นอันนี้นะคะมันก็จะให้ผิวสวยเวลาออกกล้องเนี่ยทุกครั้งที่ใช้รองพื้นของแบบ Double Wear น่าจะดูสวยแล้วก็ สวยอ่ะโอเคเดี๋ยวแตนไปเลือกชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกชุดพร้อมกันเนี่ยเป็นโทนสีขาวหลายชุดอยู่ แต่ว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะใส่แบบไหนดี เดี๋ยวแตนใส่ให้ดูสัก3แบบแล้วก็มาเลือกกันละกันเนอะว่าเราจะใส่ยังไงดีนะคะสำหรับชุดแรกนะคะ อันนี้เป็น mini dress เป็นเดรสสั้นของร้านควินร้านควินจริงๆ ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเหมือนร้านขายกระเป๋าอะแต่ตอนหลังเขาเริ่มมีเสื้อผ้าแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นชุดที่เขาส่งมาให้แตนน่ารักมากๆ ชุดนี้มันจะมีเป็นเหมือนชุดซับในมาให้ด้วย แต่ว่าก็ต้องใส่กางเกงขาสั้นข้างในอยู่ดีนะ อาจจะใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีขาว หรือว่าพวกกางเกงรัดรูปสีเนื้อก็ได้อะค่ะ ก็จะช่วยได้สำหรับลุคนี้ถ้าใส่รองเท้าเหรออาจจะใส่เป็นเหมือนแบบ ส้นสูงสีนูดก็ได้หรือว่ารองเท้าแบบพันๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับรองเท้าคู่ที่แตนได้มานะคะ มันจะเป็นเหมือนรองเท้าสวมๆเป็นขนๆแบบแควกๆอะไรอย่างเงี้ยลุคนี้ก็น่ารักดีแต่แตนไม่รู้ว่ามันจะแบบมันหวานไปไหม It's not my style เท่าไหร่สำหรับลุคที่2นะคะลุคนี้ก็คือค่อนข้างเป็น WEARTOWORKSTYLE มาก signature ก็คือใส่เสื้อ blazer แล้วก็สำหรับตัวนี้แตนใส่เป็นเสื้อเชิ้ตผ้าแบบบางๆหน่อยข้างใน แล้วก็ใส่เสื้อ blazer สีขาวค่อนข้างเป็นลุค all white เลยนะคะ ส่วนกางเกงอันนี้ของร้าน Hamburger Studio เป็นกางเกงขาสั้นที่เอาไว้ใส่แบบออกงานได้อะมันจะเป็นทรงที่ค่อนข้างมีความแบบหรูๆนิดนึง ตัวนี้จะเป็นซิปนะคะ คือเป็นผ้าแบบ ใส่ออกไปข้างนอกใส่ไปงานได้อะสวยใส่คู่กับพวกเสื้อ blazer อะไรอย่างงี้นะคะสำหรับเสื้อ blazer ตัวนี้เป็นของ Espada นะคะ จริงๆ คือมันมีกางเกงเข้าเซ็ต นี่แตนก็ทำคลิปช้อปปิ้งของเขามา ยังไงเดี๋ยวรอดูกันเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือกางเกงที่มันเข้าเซ็ตกัน แต่ว่าวันนี้แตนอยากใส่เป็นแบบ กางเกงขาสั้นน่าจะดูน่ารักกว่า ใส่ส้นสูงสีนูดค่ะ เพิ่มความสูงไปแค่นี้จบ จริงๆโทนสีที่เขาให้มาก็คือเป็นขาวแล้วก็ชมพู จริงชมพูตันมีหยิบกระโปรงที่เป็นเหมือนแบบ กระโปรงพลีทสีชมพูมาไม่เคยใส่เลยอะหวานแหววมากจ้าสำหรับลุค basic แล้วก็ signature อันนี้คือ signature มากกว่านะคะ ก็คือการใส่กระโปรงพลีทแล้วก็เสื้อ blazer คลุมไปเลยเป็นเสื้อไปเลยนะคะ ก็ง่ายดีชุดนี้แล้วก็ใส่รู้สึกว่ามันแบบมันสบายอะใส่แล้วมัน comfortable คือไม่ต้องไปห่วงระวังว่าแบบเฮ้ยเสื้อตรงนี้มันจะโป๊ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นชุดที่คือแตนชอบใส่ชุดแบบนี้มาก แล้วคือมันสะดวกสบาย กระโปรงก็สบายไม่อึดอัดนะคะสำหรับเสื้อ blazer ตัวนี้เนี่ยก็คือหาเข็มกลัดติดตรงนี้ จบ อันนี้คือเป็นชุดที่เพื่อนใส่ไปทำงานได้เลยนะคะ แตนว่ามันดูน่ารักดีแล้วก็ดูมีอะไรอะโอเค เราได้ชุดแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นเสื้อ blazer แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นแต่ว่าเป็นขาสั้นแบบ3ส่วนเนาะ เห็นปะไม่เห็นเปลี่ยนฝั่ง ตอนนี้เราได้ชุดแล้วนะคะ นี่คือแตนใส่เป็นเสื้อ blazer ที่ลองไปเมื่อกี้กับกางเกง อันนี้เป็นกางเกงของ Pull and Bear ค่ะ สีขาว คือมันจะไม่ได้สั้นมาก แล้วก็ดูแบบ loose loose ดูเท่ๆหน่อยเนาะ แล้วก็รองเท้านี้คือแตนใส่เป็นของ Kenneth Cole นะคะ สีนูดที่ ต้องมีไว้นะ มัน work มากๆนะคะ กางเกงมัน ขาสั้นตัวนี้มันสั้นไปอะถ้าเกิดใส่คือจะต้องแบบเปิดเสื้อออก ถ้าไม่งั้นมันจะเหมือนว่าไม่ได้ใส่กางเกงข้างใน เอาอย่างไรดีอ่ะ สงสัยว่าจะต้องใส่เป็นกระโปรงพลีทตัวนี้แล้วนะคะ กระโปรงพลีทของ H&M แต่ซื้อมานานมากแล้วอะแต่แบบมันธรรมดาไปไหมอะ <gasps> ยากเลย เนี่ยแหละ เวลาไม่ได้เตรียมชุดไว้นะคะ มันก็จะแบบ ยากแบบนี้ คือมันยังไม่เจอชุดที่แบบ เฮ้ย ใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้กางเกงขาสั้นที่เป็นแบบขาถึงเข่าอะ กางเกงมันดูบางไปหน่อย มันไม่ค่อยโอเค เดี๋ยวตันหาชุดแป๊บ ตอนนี้เราถึงที่สยามสแควร์วันแล้วนะคะ เมื่อกี้ตันลืมโชว์เนาะว่าใส่อะไรบ้าง โอเค เราขอ ทาลิปเลยแล้วกัน ลิปเดียวนะคะ ที่ทาแล้วก็คือลุคไหนก็สวยนะคะ อันนี้เป็นลิปสี banana นะคะของ 4U2 ก็คือใช้มานานมากแล้วก็ แตนใช้อันนี้ตลอดเลย ก็จะใช้สีแดงนะคะ นี่แตนไปซื้อลิปของ Gucci มา อันนี้จะเป็นสีออกแดงแบบแดงมากๆเลยไม่เข้ากับลุคนี้ ลุคนี้แตนจะใช้สีอันนี้นะคะ เป็นของCathy Doll ดีมาก แล้วคือสีสวยมาก อันนี้คือสี อันนี้ แค่เนี้ยหน้าดูแบบแต่งเต็มเลย จากเมื่อกี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ใช่ปะเดี๋ยวไปเจอกันที่งานดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากงานนี้เดี๋ยวแตนต้องไปที่งานอื่นอีก บารักต้าก็มาแล้วจ้า เรา vlog ด้วยนะคะ เราเจอนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจที่จำได้ เมื่อกี้ใส่หน้ากากอยู่
ซื้อทั้งอะไรนะแว่นมียูใช่ไหมคะใช่แล้วก็ชอบกางเกงรุ่นหนึ่งมากแต่ว่ามันหมดแล้ว
สตูดิโอใช่ แล้วก็เสื้อผ้า ของ Stay Fave ใช่ไหม
ใช่ค่ะของเซเซฟอยากได้มากตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารั ก ขอบคุณ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมินนะคะ
ชื่อมีนนะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้จ๋า ผมขออนุญาตเป็นเกาะได้ตามสะดวกเลยครับเท่าที่สะดวกเลยครับดีครับดีนะฮะรอยยิ้มนะครับ ดีครับแบบนี้ครับดีครับผมดีดีครับ โอเคไหมสวยมากสวยใสผ่องสุพรรณเลยจ้ะดีครับรอยยิ้มจ้ะดีมีความสุขมากผลิตภัณฑ์ระดับใช้แล้วหน้าใสหน้าเด้งเด้งเลยนะฮะสุดยอดจ้ะน่ารักมากขออนุญาตหยิบหนึ่งชิ้นมานะฮะด้านหน้าใสแต่สุดชีวิตใสกว่านี้ได้อีก อันนี้วาง product บ้าง ดีนะ โอเคขอบคุณมากนะครับรบกวนสแกน QR ด้านซ้ายมือเลยนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับน้องเอ เรา
ลูกค้าคนพิเศษของ Stay Fave ค่ะ
สุดๆ ลูกค้าประจำลูกค้ากิตติมศักดิ์
รักอ่ะ รัก Stay Fave เท่านั้นจ้ะ
นี่เมื่อกี้เราเมาส์กับน้องบิวนะคะ บิว บิวโอโอเค นี่เราเพิ่งเจอกันงานแรกนะคะ เดี๋ยวคงได้เจออีก
ได้ค่ะ
ไปตามน้องด้วย
แต่น่ารักมาก
อะไรที่แบบแม้กระทั่งคนอื่นบอกไม่อันตราย แต่เราคิดว่าทำให้ผิวบางได้เราไม่ใส่ เช่น AHA ไม่ใส่น้ำหอมเรตินอลอย่างนี้คือไม่มีเลย คือจะไม่มีอะไรที่ทำให้ผิวบางแพ้ง่ายว่าง่ายๆเลย ไม่มีน้ำหอมนะคะ ทุกชิ้นก็จะผ่านการรับรองโดยคุณหมอแพทย์ผิวหนังว่าปลอดภัย
วันนี้เรา ฟิตมากนะคะ เพราะว่าเราใส่ส้นสูงเท่านี้มาจ้า เรานั่งรถ BTS มาจ้า ถึงเกสรแล้ว สรุป outfit ที่เราใส่วันนี้นะคะ เราใส่เป็นเสื้อ blazer อันนี้ของ Espada เสื้อยืดข้างในของ Stay Fave นะคะสร้อยนี้ตันได้มาจากสยามเส้นละ100เท่านั้น ส่วนกางเกงของ Hamburger Studio นะคะ รองเท้า Kenneth Cole ซึ่งเข้ากับกระเป๋า Jaspal ใบนี้ แล้วก็แว่น มียูสตูดิโอนะจ๊ะ แต่ว่าคาดผมไว้ก็ดูแบบ มีอะไรดี มีอะไรดีจ๊ะ แต่เป็นกระเป๋าที่แบบถือลำบากมากเลยอะดูดิแต่มันถือขึ้นมาแล้วมันก็สวยไงมันก็ดูเก๋ดีตอนนี้นะคะเต้นถึงที่เอิบแล้วนะคะอยู่ที่เกสรเป็นHoliday Collection เป็นแบบ gift box อะไรแบบนี้วันนี้มีนวดด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเพราะว่าตันไม่รู้ตันก็ไม่ได้นัดเวลาแบบว่าเจาะจงเลยแต่ว่าเดี๋ยวพาดู กล่องน่ารักมากเหลือนี้คือเป็น gift box หรืออะไรใช่ไหมคะ
เป็น gift box ของปี
ของปีที่ 2021กล่องน่ารักมาก
2021
สวยอะดอกไม้อะ หอมมาก
คือธีมของที่เป็นคือ Penthouse Cloud
อือหือ
คือ Penthouse คือที่ที่สูงสุดเป็นห้องที่สูงที่สุดใหญ่ที่สุดส่วนตัว
สุด
private ที่สุดใช่ไหมครับบนสวงสวรรค์บนก้อนเมฆอะไรเงี้ยกล่องก็จะมีแบบมีดอกไม้มีสวงสวรรค์ในรูปแบบต่างๆก็จะมี3ไซส์หน้าดอกไม้กับ
มีดอกไม้
แล้วก็ลายเส้นแบบยิ้มแย้มอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วก็จะมีแบบเยอะมาก
ชอบมุมนี้มาก
<laughs> ไม่มีลูกค้าด้วย
ใช่มาคนเดียว
<laughs> มาคนเดียว คุ้มมากค่ะ
สมมติเราซื้อ10,000ก็คือเราได้2ลูก อ๋อคิดเป็นเงินเลยก็ได้ แล้วก็เมื่อกี้มีดูดวงนะคะจาก หยิบก้อนหินแล้วก็ มีเป็นไพ่ เป็นการดูดวงที่แบบดีมากเลยอะเมื่อกี้ก็คือดูดวงกับคุณเฟย์นะคะคือเป็นอะไรที่ดีมากเลยตันชอบการแบบดูแบบนี้มากรู้สึกว่าได้พลังตอนดูก็คือรู้สึกขนลุกจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบอยนะคะบอยคาเฟ่ที่เกสร Hi ฮัลโหลกลับมาบ้านแล้วนะคะก็เมื่อกี้ไปเล่นฟิตเนสมายังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวกลับมาอาบที่บ้านแตนไปงานของ Her Highness มาเดี๋ยวจะบอกว่ารูปที่ได้มาคือแบบสวยงามมากอะรูปเหมือนแตนเป็นพรีเซนเตอร์ของ Her Highness เลยจ้าก็ที่ได้มาวันนี้คือของเอิบนะคะวันนี้แตนไปที่เอิบมาก็คือเขามีช่วงปีใหม่เนี้ยก็คือไม่ว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรอะก็จะสามารถได้กล่องอันนี้แบบฟรีไปเลยนะคะห่อกลับให้เลยอะอันนี้จะเป็นกล่องสำหรับ1ชิ้นหรือว่าใส่พวก hand cream อย่างเงี้ยได้5อันนะคะแล้วก็มันจะมีกล่องกลางไซส์ M ก็ใส่ได้ประมาณ 3-4 ชิ้นแล้วก็กล่องใหญ่ก็คือจะใส่ได้ประมาณหลายชิ้นอะแต่กล่องใหญ่สวยมากแต่ชอบกล่องใหญ่มากแต่ว่าเขาแบบวาดออกมาแบบสวยมากเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ กล้องไม่โฟกัสเลย สงสัยจะเจ๊งละใกล้ละ แล้วก็สำหรับ Her Highness นะคะ ที่ได้มาก็คือแบบ น่าใช้มาก อุ้ยให้มาสมาเยอะมากเลยอะ <gasps> เดี๋ยวเรามาสกันเลยนะคะคืนนี้ Wrinkle Free Silk Mask มันเป็น Silk Mask แล้วเขาบอกว่ามันเป็นแผ่นบางมาก ส่วนอันเนี้ยก็คือเป็น charcoal ก็คือเป็นถ่าน เขาบอกว่าแผ่นเนี่ยทำมาจากถ่านหินจริงๆเลยอันนี้น่าลองมากอันนี้ก็คือจะแบบดูดสิ่งสกปรกแล้วก็ปล่อยประจุลบลงไปในผิวด้วยเป็นการบำรุงแบบบำรุงจริงๆอะ นี่มันจะเป็นเหมือนแบบเข็มฉีดยาแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้มันเป็นแอมพูก็คือใช้ก่อนเซรั่มใช้แทนเซรั่มได้เลยอันนี้กลางคืน อันนี้กลางวัน คือ packaging cute มากนะคะ โอเค อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้มาสกันดีกว่า ตันขอเช็ดก่อน ตอนนี้ตันติดพวกแบบโทนเนอร์ essence อะไรอย่างเงี้ยมากๆเลย คือยังไงก็ต้องแบบ ยังไงก็ต้องใช้อ่ะ มันเป็นน้ำน้ำขออนุญาตใส่ cotton bud ไม่ใช่สำลี น่าจะใช้เป็นน้ำตบก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กับสำลีก็ได้ มันเป็น balancing water วันนี้เราแต่งหน้าเยอะเราก็เลยจะ ขอใช้ โอ้ น้ำแบบชุ่มฉ่ำมาก ชอบมาก ชอบมากแบบชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ดูสิ แต่แผ่นมันแบบ มันมีความบางๆจริงอะ เอ้ยดีอะ ปกติมันจะชอบหลุดๆใช่ปะ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะไม่หลุดจริงๆ แล้วมันก็เกาะหน้าแบบ เฮ้ยแผ่นดีจริงอะ แล้วก็น้ำชุ่มฉ่ำด้วยนะคะ นี้หมด แผ่นมันแบบ มันติดอะ โชว์ชุดนอนกันนะคะ ชุดนอนเราน่ารักมากเลยอะ อันนี้ของร้าน Muslin Pajamas นะคะ มันจะเป็นชุดนอนแบบเซ็ต น่ารักแล้วก็ใส่สบายด้วย บ๊ายบาย โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ แตนจะไปทำนู่นทำนี่ต่อแล้วนะคะ ต้องตัดคลิปต่อ โอ้ my god หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ไปนู่นไปนี่หาชุดไปออกงานอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ว่าเราจะไปไหนกันอีก หรือจะเป็นคลิปอะไรนะจ๊ะ บ๊ายบาย Good night.